มาครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับ ร้าน ดี เคแทรคเตอร์ มาครับ อัปเดตรถขุดให้ใหม่หน่อยนะครับ รอบนี้ผมได้รถขุด หก ตัน เจ็ด ตัน แล้วก็ สิบ ตันมานะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ รอบนี้ผมคัดตัวสวยๆ เน้นๆมาเลยนะ ราคาดีๆ ทั้งนั้นเลย อ่า ตัวแรกผมให้ดูตัวฮิตาชิก่อนเลย ตัวนี้เพิ่งเข้ามานะ ตัวนี้มาไวไปไวตลอดเลย ลูกค้านิยมมากเลยเครื่องอีซู อันนี้เดี๋ยวจัดการเช็คระบบให้นะครับ เช็คแอร์ให้เลย ด้านบนนี้จะเป็นโคมัสุห้าหกเจ็ดตอนนี้ได้มาสองตัวนะ ลาย piping พร้อมนะครับ ลูกค้าชอบลายแยกแบบติดรถมา แท็กใหม่บุ้งกี่ใหม่ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้เปิดตัวที่ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะ ตัวแรก ตัวที่สองห้าสิบหกขีดเจ็ดเหมือนกัน ตัวนี้ลาย piping พร้อมนะครับ อ่าแท็กจะมีเกียร์ยางมาด้วยเลยตัวนี้ เฉพาะแค่เกียร์ยางก็สองหมื่นกว่าบาทแล้ว ตัวนี้มาพร้อมปลดไวด้วยนะครับ ลายแยกพร้อม เปิดห้าแสนห้าเหมือนกัน ตัวนี้ต่อไปเป็นคูโบต้า เค เอ็กซ์ หนึ่งห้าห้าขีดสาม ตัวนี้สี่แสนห้าหมื่นบาท เดี๋ยวจัดการเก็บงานให้ สวย อันนี้สีเดิมอยู่นะครับ อ่า ต่อมาตัวเจ็ดตันนะครับ เจ็ดตันรอบนี้ได้โกเบเจ็ดห้าขีดแปดมานะ ตัวนิยมเลย เพิ่งลงรถเลยนะครับ ลาย piping พร้อมครับ สภาพให้ดูตอนลงรถนะ สภาพสวยแบบนี้เลย ตัวนี้เปิดตัวที่เจ็ดแสนสองหมื่นบาทนะครับ แท็กใหม่นะมุงกี่ใหม่ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ อ่า ต่อมาตัวนี้ นานๆมาทีนะ ตัวนี้หกสิบขีดเจ็ดมาพร้อมปลดไว ลายแยก ออปชั่นครบเลยตัวนี้บอกเลยว่าออปชั่นครบ ลายแยก มีเกียร์ยางให้ด้วย สภาพสวยนะ คันนี้บอกเลยว่าสวยจัด อยากให้ดูด้านในดีกว่า ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เอามานะครับ รุ่นเจ็ด อันนี้เอามา เพราะว่าสภาพมันสวยจริง ไม่สองพันกว่าชั่วโมงครับ เช็คแอร์ให้เรียบร้อยด้วย ตัวนี้เปิดแค่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะสำหรับท่านใดนะครับ สนใจโทรมาสอบถามนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ ร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มพีทีวัดตะก้องนครปฐมนะครับ อ่า ต่อมาตัว สิบ ตันก็มีนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นตัวยันมา วี โอ ร้อยขีดสอง ตัวนี้เป็นรถ สิบ ตันนะ ไม่เพียง หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะครับ ไม่แท้นะ มีใบการันตีจากศูนย์เลยตัวนี้ เปิดราคาเพียงแค่หกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ เก็บงานเก็บบูสลักให้นะครับ พร้อมใช้เลย ตัวนี้เปิดตัวที่หกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ลายแยกพร้อม สวยจัดครับ ด้านหลังก็มีครับ ด้านใน หกตันเจ็ดตันนี่เพียบเลย